ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mystic World with Blue Angel นะคะ วันนี้จะมาดูเกี่ยวข้องกับหัวข้อจิตวิญญาณอาจจะกระชับกระชับนะคะ แม่หมอจะทำคลิปที่ไม่ค่อยยาวในวันนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าแค่อยากจะมาจับพลังงานของคุณว่าจิตวิญญาณแท้ของคุณภายในเนี่ยคือใครนะคะ เสียงลึกๆ สิ่งลึกๆจากวิญญาณในตัวคุณเนี่ยอยากบอกอะไรในตอนนี้เราเรามาหาคำตอบกันว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยมาจากเส้นทางจิตวิญญาณแบบไหนกันแน่นะคะ คุณคือใครเนาะบางบางท่านเนี่ยคือแน่นอน คุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้ถ้าคุณอยู่ในสายจิตวิญญาณ คือผู้แบกแสง ผู้รักษาหรือว่าจิตวิญญาณโบราณที่กลับมานะคะ เราจะมาเปิดเผยพลังงานวิญญาณในตัวคุณนะคะ ที่หลับไหลมานาน เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ จงหลับตาแล้วฟังเสียงจิตวิญญาณในตัวคุณ แม่หมอจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม เลือกไพ่จากใบที่หนึ่งถึงใบที่สาม แล้วก็มารับฟังนะคะว่าจริงๆพลังงานตัวตนภายในของคุณเป็นอย่างไร คำตอบนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะคะที่อยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณมาตลอด ถ้าหากคุณหรือว่าผู้ที่เจอคลิปนี้เนี่ย คุณมีความเชื่อในด้านนี้อยู่แล้วเนี่ย พลังงานของคุณอาจจะมีความพิเศษก็ได้ คุณเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ จิตวิญญาณแห่งป่า หรือว่าผู้แบกแสงจากภพชาติในอดีตที่ยังสามารถค้นพบนะคะ พรสวรรค์ตัวนั้นที่ยังคงติดในจิตพลังงานคุณอยู่ มาค้นพบนะคะ จิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณนะคะวันนี้จะไม่มีหน้าไพ่ที่แตกต่าง แต่แม่หมอจะเปิดไว้ให้นะคะ ว่าคุณคือใคร จากจิตพลังงานของคุณนะ ชาวกลุ่มที่หนึ่ง ชาวกลุ่มที่สอง แล้วก็ชาวกลุ่มที่สามนะคะ วันนี้บอกแล้วนะคะ จะเป็นหัวข้อสั้นๆนิดหนึ่งนะคะ จะค่อนข้างสั้นนิดนึงว่าตัวตนในระดับจิตวิญญาณของคุณแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นใครนะคะ จิตวิญญาณแท้ภายในของคุณ ตัวตนในจิตวิญญาณแท้ของคุณคือใคร ชาวกลุ่มที่หนึ่ง ชาวกลุ่มที่สอง แล้วก็ชาวกลุ่มที่สามนะคะตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะคะ ชาวกลุ่มที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เลือกกันได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แม่หมอจะขอเริ่มกันเลยกับท่านที่เลือกกลุ่มนี้หรือว่าใบที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง ตัวตนแท้ๆจริงในจิตวิญญาณของคุณคือใคร มาดูไปพร้อมๆกัน ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัวคุณสามารถเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะคะ มี ไลน์ นะคะ แล้วก็มีอีเมล ถ้าคุณอยากเช็คพลังงานส่วนตัวของคุณเนี่ย คุณสามารถทักมาไถ่ถามกันได้นะคะ เรามาดูนะคะ The Star in the Sky คุณคือกลุ่มผู้นำแห่งแสงนะคะ หรือว่า Light Bringer นั่นเอง เกี่ยวข้องกับ Soul Purpose บางอย่าง ที่คุณอยากที่จะทำให้เกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับการฟังเสียงตัวตนภายในจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ แสงพลังงานของคุณเห็นไหมคะ เป็นน้ำเงิน เป็นสีขาว เป็นแสงจากดาวหรือว่าเป็นผู้ถือแสง คุณต้นกำเนิดจากจิตวิญญาณของคุณเนี่ยนะคะ ไม่ได้มาจากที่เราเรียกว่าบนโลกใบนี้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อในขณะที่คุณรับฟังข้อความนะคะ แล้วแต่ความเชื่อ แต่เป็นจิตวิญญาณจากกลุ่มดาวอันไกลโพ้นนะคะ Star in the Sky พลังของคุณเปล่งแสงเมื่อได้รับใช้หรือว่าปลุกแสงในผู้อื่น ภายในของคุณเนี่ยจะมีเข็มทิศที่เราเรียกว่าเข็มทิศลี้ลับ ที่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรนะคะ แม้ว่าโลกภายนอกคุณจะยังไม่เข้าใจคุณก็ตาม แต่ว่าคุณรู้ดีว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณมีพรสวรรค์ในการส่งพลังบวก ผ่านคำพูด ผ่านการสัมผัสนะคะ และแม้แต่การมองตาผู้อื่น จิตวิญ จิตวิญญาณของคุณเนี่ยมาจากมิติที่สว่างไสวนะคะ และเลือกที่จะกลับมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน ช่วยพลังงานผู้คนที่ต้องมีความหมายที่ได้พบเจอกับคุณในภพชาตินี้ที่มีพันธสัญญา ในช่วงเวลาที่คุณลงมาเกิดเนี่ย โลกใบนี้มีการเปลี่ยนถ่ายเทพลังงาน เป็นช่วงเวลาสำคัญแห่งการเปลี่ยนผ่านบางอย่างนะคะ บางครั้งแม่หมอใช้คำว่าหลายๆครั้งคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว นั่นเพราะว่าคุณกำลังปลุกสิ่งที่ลึกที่สุด ที่อยู่ในตัวคุณและคนรอบตัวของคุณ มันไม่ได้ว่าจะมีใครเข้าใจคุณได้ง่ายๆ นอกจากว่าคุณจะเจอกลุ่มพลังงานที่เป็น Soul Tribe หรือว่า Soul Family ของคุณ ดังนั้นเนี่ยก็จะย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะว่าคุณคือกลุ่ม Light Bringer หรือว่าผู้นำแสง ผู้นำแสงสว่างมายังโลกใบนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ กับชาวกลุ่มที่หนึ่งนะคะ วันนี้บอกแล้วว่าเป็นอะไรที่สั้นๆนะคะ ก็จะมาดูกันต่อสำหรับท่านที่เลือกชาวกลุ่มที่สองหรือว่ากลุ่มนี้นะคะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัวคุณสามารถแอดไลน์มาทักถ่ายถามกันได้นะคะ หากคุณต้องการเช็คพลังส่วนตัวของคุณ แล้วก็สามารถอีเมลมาถามกันได้ค่ะ ธาตุดิน คุณเป็นกลุ่ม Earth Mystic นะคะ เกี่ยวข้องกับทางโลก เกี่ยวข้องกับ The Spirit of Gaia ที่คุณอาจจะเคยได้ยินในด้านนี้มาก่อนนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ถ้าคุณอยากที่จะได้อะไร ทำงานร่วมกับพระแม่ธรณี การตั้งจิตมือสัมผัสที่พื้นดินนะคะ ขอต่อท่าน เกี่ยวข้องกับสัตว์ที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณจะมีพลังงานที่สื่อสารเหล่ากับเหล่าสรรพสัตว์ในโลกนี้ได้ คุณจะรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์ในกลุ่มสัตว์ต่างๆ ชอบวิ่ง วิ่งเข้าหาคุณ คุณมีความผูกพันกับสัตว์กับธรรมชาตินะคะ พื้นดินต้นไม้ต่างๆนะคะ พลังงานของคุณ พลังงานของคุณสีอะไร สีเขียว สีทอง สีธรรมชาติ คุณมีความสามารถพิเศษคือการสื่อสารกับโลกนะคะ จิตวิญญาณของคุณเนี่ยผูกพันกับโลก แผ่นดิน ต้นไม้ และสรรพสัตว์ คือคุณจะเกี่ยวข้องกับชามานิกหรือว่าชามานที่คุณเคยได้ยิน ที่เราอาจจะเคยได้ยินนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติ คุณจะรู้จักภาษาพูดผีและธาตุต่างๆ คุณมีพรสวรรค์ในการปรับพลังงานผ่านเสียงนะคะ มีพรสวรรค์ในเกี่ยวข้องกับสมุนไพร การนวด หรือการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ วิญญาณของคุณเนี่ยอาจเคย อาศัยอยู่ในเผ่าลึกลับ ดินแดนโบราณ หรือป่าที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในแผนที่ ในชาตินี้คุณถูกส่งมาเพื่อรักษาพลังของโลกนะคะ แล้วก็ปลุกพลังชีวิตของคนที่เขาหลงทาง ชี้แสงสว่างหรือว่านำทางให้กับเขา เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ คุณจะได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่เคยได้ยิน คนอื่นไม่ได้ยิน แต่คุณจะได้ยิน ดังนั้นจงมั่นใจนะคะ ในสิ่งที่คุณรู้สึกได้ยิน แล้วก็เข้าใจในความผูกพันของคุณกับที่เป็นธรรมชาติรอบตัวของคุณ คุณสามารถสื่อสาร คุณสามารถเข้าใจเสียงของสายลม เสียงของธรรมชาติรอบตัว คุณมีความเข้าใจนะคะ ดังนั้นนี่คือพรสวรรค์พิเศษในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ก็จบการทำนายของชาวกลุ่มที่สองไว้เพียงเท่านี้ วันนี้จะกระชับนิดนึงนะคะ ว่าดูตัวตนของคุณภายในคุณเป็นใครเนาะ ก็จะมาขอดูกันต่อกับชาวกลุ่มที่สามเลยนะคะ ชาวกลุ่มที่สามนะคะ ตัวตนในระดับจิตวิญญาณของคุณแท้จริงแล้วคุณคือใครนะคะ เรามาดูกัน ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัวหรือว่าต้องการที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวของคุณสามารถแอดไลน์ ไลน์กับรายละเอียดอีเมลแม่หมอทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ก็แอดมาทักไถ่ถามกันได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณเป็นใครสาม คุณเลือกกลุ่มที่สาม แล้วคุณได้หมายเลขสามสาม คุณจะได้เกี่ยวข้องกับพลังงาน The Shadow Alchemist นะคะ ตัวคุณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ Dark Night of the Soul หรือว่าเกี่ยวข้องกับคืนวันอันมืดมิด มีประสบการณ์ผ่านเรื่องแรงๆ ความเจ็บปวดมาหลายต่อหลายหน ด้าน Soul Contract นะคะ การมีพันธสัญญาบางอย่าง Life Purpose อันสำคัญที่กลับมาเพื่อจะ fulfill ให้เต็ม ให้สำเร็จรู้เรื่อง อ่า ลุล่วงในภพชาตินี้ พลังงานของคุณจะเกี่ยวข้องกับสีดำ สีม่วง แล้วก็ที่เป็นเงามืดนะคะ การแปลเปลี่ยน เป็นจิตวิญญาณของนักแปลเปลี่ยน คุณคือวิญญาณนะคะ ที่เดินทางผ่านไฟ แล้วก็ความมืดมาหลายต่อหลายครั้ง หลายต่อหลายภพชาติ แล้วก็แม้กระทั่งในภพชาตินี้หลายต่อหลายหนที่คุณผ่าน Dark Night of the Soul แต่ละบาดแผลของคุณเนี่ยไม่ใช่จุดจบ แต่คือประตูสู่การเกิดใหม่นะคะ คุณอาจเคยผ่านช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวสูญเสีย หรือเข้าไม่ถึง คุณไม่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงความรักที่ ที่ลึกซึ้งหรือว่าไม่เคยพบเจอความรักแท้นะคะ คุณอาจจะเคยรู้สึกแบบนั้น แต่ภายในนั้นนะคะ คือพลังแห่งนักแปลธาตุทางจิต ผู้สามารถแปลเงามืดให้กลายเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ คุณมีพรสวรรค์ในการอ่านจิตใจลึกๆของผู้คน คุณสามารถรับรู้บา บาดแผลนะคะ บาดแผลของ พวกเขา ผู้เจ็บปวดเหล่านั้นนะคะ แล้วก็นำพาผู้อื่นเนี่ย ผู้คนเหล่านั้นผ่านคืนวันอันมืดมิดในจิตวิญญาณของพวกเขาให้ผ่านพ้นไปได้ ภารกิจหรือว่าพันธสัญญาของคุณคือ ปลุกพลังในผู้ที่ล้มเหลว ให้เห็นว่าเงามืดนั้นคือครูนะคะ เงามืดนั้นคือครูของพวกเขา และการพังทลายการจบสิ้นคือการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ คุณมาจากวิญญาณนักรบที่ถือเปลวพลังในมือ มีทั้งธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟ คุณอาจจะเข้าใจว่าตรงนี้คือธาตุลมอย่างเดียว แต่แม่หมอเห็นไฟด้วยนะคะ ถือเปลวเพลิงในมือท่ามกลางความมืด ตัวคุณมีความหมายที่เมื่อคุณลุกขึ้น คุณจะนำพาผู้คนรอบตัวให้ลุกขึ้นตามคุณ นี่คือนะคะ Life Purpose ของคุณนั่นเองนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้จะค่อนข้างสั้นๆนะคะ แม่หมอบอกแล้วว่าวันนี้กระชับ มาดูกันว่าตัวตนแท้ๆจริงในจิตวิญญาณของคุณคือใครนะคะ ก็หวังว่าคุณจะได้คำตอบอะไรกลับไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ก็เชื่อว่าทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณคือจิตพลังงานพรสวรรค์ มีความพิเศษในตัวเอง มี Life Purpose ที่สำคัญในการช่วยเหลือแล้วก็เป็นผู้ให้นะคะ ทุกคนในช่องนี้เนี่ย ถ้าคุณผูก หมายถึงว่าเข้ามาผูกพันกับช่องนี้ แสดงว่าเรามีข้อความถึงกันที่จะสื่อถึงกันนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทางโลก แล้วก็ทางธรรมเนาะ ก็ให้มีความสุขในทุกประการพบเจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ ที่ดีๆตลอดเส้นทางเดินชีวิตของคุณนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมมาฟังเป็นครั้งแรก อย่าลืมแวะเข้าไปกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ดูกันเสร็จแล้วเนี่ยคอมเมนต์กันได้ ไลค์กันได้ แชร์กันได้ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับสมาชิกทุกท่านในช่องแม่หมอจะขอสัญญาว่าจะส่งพยายามจะส่งผ่านสิ่งที่ดีที่ดีๆที่สุดให้กับทุกท่าน แล้วก็สมาชิกทุกท่านในช่องนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ